เอาละตะกร้อคู่นี้ครับแลกข้ามฟรีนะครับ ระหว่าง
นิ่ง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 ร้อยหนึ่ง
ช้างอ่อนนุชนะครับกับสาครศรีนครินทร์ครับ
ไอ้นิก
สกอร์ตอนนี้ครับครึ่งเกมนะครับฝั่งอ่อนนุชครับขึ้นนำอยู่หกต่อสี่นะครับ
ร้อยหนึ่งผมมาเชียร์ร้อยหนึ่งโอเค ร้อยเดียว
ไปบิ๊กไป
นิก ร้อยเดียวร้อยเดียวให้ออกตัวก่อน เอาไว้เชียร์หน่อย
เน็ตล่มแห้งๆเลย
เกมเสิร์ฟของนิคอ่อนนุชครับ
ไอ้นิกเอามาเชียร์หน่อยร้อยหนึ่ง
กีฬาพร้อม
แต่ไม่ต้องหนีให้สกอร์เปิด
สี่
หกต่อสี่ จี้ไปที่สาครครับ แหลมยกมาสวยครับตรงนี้
เป็นส่ง กีฬาพร้อมสี่ต่อหก เป็นส่ง กีฬาพร้อม หกต่อสี่ ได้แต้ม เจ็ดต่อสี่
เจ็ดสี่
ได้แต้ม
เสิร์ฟ
ห้าสองต่อห้าสอง สามหนึ่งต่อสามสามสาม สามต่อสาม
แปดต่อสี่
สามต่อสาม
เปิดครับ
เดี๋ยวราคาหลายแท้ รับเนี่ยผู้ใดเอา
เป็นส่ง
อ่าตะกร้อเสียยกเลิก
กีฬาพร้อม สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดครับ ตามอยู่ เปิดด้วยหัวครับ
เป็นส่ง เป็นส่ง กีฬาพร้อม สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม แปดต่อสี่
แปดต่อสี่ครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับ เก้าต่อสี่
เป็นส่ง
แคบหมูก็มีนะคะ สนใจขนมไหมคะ เหลือถุงสุดท้ายค่ะ ยัดเยียดเลย
กีฬาพร้อมสี่ต่อเก้า
ยัดเยียดเลย
สี่ต่อเก้าครับ พลิกเน็ต
ไม่ต้อง
ได้แต้ม
มาดีครับ
ยัดเยียด เดี๋ยวอีกแล้ววันนั้นก็
จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน
เบิดไปยังนี่
ง่าย
เอ้าเดี๋ยวผู้ใดคนเยอะแยะไปย่างขายทีละ
กีฬาพร้อมห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้าครับ
ไปไว้เพิ่นมันบ่มันบ่เบิดจังเสียวเขาเข้าใจป่ะนี่เออ
ได้แต้ม
แม่นบ่ ไม่มัน มันจำยังไงมันเอาอีหลีได้ไอ้ ไปเฮ็ดงานอยู่สีลมเดียว มันเปิดตู้เย็นเห็นหมูก็แล่นโอ้เป็นหยังไว้ดีนี่ มันแล่นนะย่านหมูไหม
กีฬาพร้อม หกต่อเก้า
หกต่อเก้าครับ
เฮ้ยดูวินมาดิ
จีมาที่ตัวยกครับ ยกห่างแล้วครับ โอ้เตะดีครับ
เป็นส่ง
นี่ ยกตรงกลางแล้วมึงสามเขาไปสามแต่นี่ต่อยังยังต่อหาสี่ เอาบ่
เป็นส่ง
ตอนนี้ไม่ไหว
เป็นส่ง
มันพอมันไปเตะแล้วมันไม่หายครับ
เก้าต่อหก เป็นส่ง
แต้มนะครับหกต่อเก้านะครับพี่สะพรได้เสิร์ฟ เสิร์ฟยาวไปนะครับทีนี้ยกไหลมาน้องช้าง
เป็นส่ง หก
เก้าต่อหกนะครับ จี้มาหาพี่สะพรนะครับ พี่แหลมไหลห่างนิดนึงตีแก้ไป โอ้เตะสาดยาวไปนะครับน้องช้างนี่รับไม่อยู่นะครับ
หกต่อเก้า
หกต่อเก้านะครับ เตะกระแทกน้ำหนักไปยาวๆนะครับ ไหลมาสวยนะครับไม่เหลือแน่นอนนะครับ
เป็นส่ง
ไปแล้วไหมไม่เป็นไรรอบเลยนะครับ
หกต่อเก้า
น้องทวีสินด้วยนะครับ น้องหำนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ไหลไปสวยนะครับเตะดีเอ้า
ได้แต้ม
เวลานะครับ
อืม
เตะไปนะครับโดนทางด้านของน้องช้างรับได้นะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อหกนะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อหก
สิบต่อหกครับ
แต้มนะครับสิบต่อหกนะครับอ่อนนุชได้เสิร์ฟนะครับ ขี่มานะครับหมายเลขสี่หันหลังยกนะครับไหลไปที่สะพอนแต่ยอดโอ้ยอดอีกแล้วเกือบจะโดนอีกนะครับทางด้านของน้องช้างนี่รอดักแล้วนะครับ
เป็นส่ง หกต่อสิบ เป็นส่ง หก เป็นส่ง
หกต่อสิบครับ
ก็ดีเป็นทรง สิบต่อหก ได้แต้ม แต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อหก ก็ออกเป็นทรง ยาพร้อมหกต่อสิบเอ็ด เป็นทรง สิบเอ็ดต่อหก เป็นทรง หกต่อสิบเอ็ด เป็นทรง
พูดภาษาไทยเดี๋ยวป๋าไม่รู้ภาษาพม่าเท้าที่สนาม
สิบเอ็ดต่อหกครับ
ที่ที่เอ่อ ไอ้ ลาดกระบังนั่นแหละ
เกม
แล้วก็เกมครับ
คู่ต่อไปลงเลยครับ
ว่าอะไร
ไปเป็นผู้ในรายการ